วันนี้ผมแวะมาที่นี่ครับ เลมอนฟาร์มนะครับ จะมาซื้อส้ม Organic นะครับ เดี๋ยวจะไปสกัดกับ Hurom รุ่น H200 ครับ เขาเปิด 8:30 ถึง 2 ทุ่มนะฮะ นี่เป็น ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ จากดอยแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเขาระบุเลยนะครับว่าปลอดภัยจากสารพิษไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่เคลือบแว็กนะครับ เขาบอกว่าเป็นส้มไร้ควันก็คือเขาจะไม่เผาป่านะครับหรือเผาสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกข้าวโพดนะฮะเห็นไหมฮะเขาบอกเลยว่า สนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรที่มีความตั้งใจปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เนี่ยฮะ ราคาก็อยู่ที่129 บาทนะครับ มีทั้งหมด 7 ลูกนะครับ อันนี้ผมต้องเรียนเลยว่าส้มที่ปลอดสารพิษเนี่ยหาทานค่อนข้างยากนะครับ แต่ราคาก็สูงหน่อยแต่ดีต่อสุขภาพนะครับ ผมแวะมาซื้อทานบ่อยนะครับก็รสชาติดีนะครับหวานอร่อยฮะ สำหรับส้มที่เนี่ยเขาจะมี2ไซส์นะครับอันนี้คือไซส์7ลูกนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไซส์8ลูกนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ129 บาทเดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อไปอย่างละแพ็คนะครับ สำหรับวิธีการเลือกส้มนะผมแนะนำว่าบีบแล้วมันต้อง แน่นๆตึงๆนะครับ บีบแล้ว นิ่มๆไม่เอานะครับอย่างเนี้ยผมบีบแล้วแน่นๆตึงๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็ แน่นๆตึงๆอย่างเงี้ยโอเคนะครับ หลังจากที่เราซื้อส้มมาแล้วนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าท่านจะแกะทานสดๆหรือว่านำไปสกัดเย็นนั่นคือต้องนำส้มไปล้างก่อนนะครับสำหรับวิธีการล้างส้มของผมเนี่ยนะฮะผมก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับประมาณสัก3รอบนะครับ อันนี้ก็ถึงแม้จะบอกว่าเป็นปลอดสารพิษ Organic ก็อย่าไว้ใจนะครับ ผมก็จะเปิดเนี่ย แล้วก็ขัดเลยครับ อันนี้รอบแรกนะครับก็ถือว่าส้มนี่สะอาดนะครับมีเศษแค่เล็กๆน้อยๆเองนะครับ แล้วผมก็จะแช่ด้วยผงฟูอีกประมาณสัก20 นาทีฮะ หลังจากนั้นเราก็ มาล้างน้ำเปล่าอีกสัก1รอบนะครับ มีหลายท่านนะครับซื้อส้มมาจากตลาดนี่แกะทานเลย อันนี้ผมบอกว่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการล้างเนี่ยจะเป็นการช่วยลดสารพิษ แล้วก็ สิ่งตกค้างที่ติดมากับผิวส้มได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เราก็จะได้ส้มสะอาดและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ จะไปแกะทานเลยหรือว่าจะไปทำน้ำส้มสกัดเย็นก็ได้ครับ ในครั้งนี้ผมจะทำน้ำส้มสกัดเย็นนะครับ เราก็ต้องมาปอกเปลือกก่อนนะครับ ส้มนี่เปลือกค่อนข้างจะบางเลยนะครับ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าใครไม่อยากให้น้ำส้มของเราเนี่ยมีรสขมนะครับ ก็ควรที่จะ นำเมล็ดออกนะครับ โดยผ่าตรงกลางอย่างนี้เลยนะครับ ผ่าเสร็จแล้วเราก็แคะเอาเมล็ดออกฮะ เนี่ยครับ แคะเอาเมล็ดออกอย่างเงี้ยฮะ ก็จะช่วยลดขมได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะไม่ผ่าครึ่งนะครับ ผมจะใส่ลงไปทั้งลูกเลยนะครับ เพราะผมจะสกัดกับ Hurom รุ่น H200 รุ่นใหม่ล่าสุด เพราะเขาสามารถที่จะใส่ส้มลงไปได้ทั้งลูกเลยนะครับ ใครที่มีเครื่อง Hurom รุ่น H200 อยู่แล้วนะครับ เวลาสกัดน้ำส้มอ่ะผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ในชุดเขาจะมีถ้วยกรองมาให้ 2 ชนิดด้วยกันนะครับ สีส้มกับสีดำนะครับ สีส้มเนี่ยเป็นถ้วยกรองรูใหญ่นะครับ หรือถ้วยกรองหยาบนั่นเอง เหมาะสำหรับคั้นผักผลไม้ที่เนื้อนิ่มๆนะครับ อย่างส้มที่เราจะสกัดเนี่ยนะครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับ หรือว่าผักต่างๆก็ได้นะครับ ส่วนสีดำเนี่ยเป็นถ้วยกรองละเอียดคือรูเล็กนะครับ เหมาะสำหรับคั้นผักผลไม้ที่เนื้อแข็งๆนะครับ หรือว่ามีเส้นใยสักหน่อยนะครับ ใช้สีดำ เรามาประกอบเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยก็เอาถ้วยกรองตัวในนะครับ วางเอาไว้นะครับ แล้วก็วางบนโถแยกน้ำแยกกาก วางให้ลงล็อกนะครับ แล้วเกี่ยววางลงไปแล้วก็กดนะครับ ฝาปิดพร้อมโถใส่ผักผลไม้นะครับ เราก็วางลงไป แล้วเราก็มือจับช่องน้ำออกเนี่ยครับ แล้วก็ ให้เข้าล็อกนะครับ จากนั้นเราก็ยกมาวางได้เลยครับ เราก็เปิดฝานะครับ เราก็นำส้มที่เราปอกแล้วทั้งลูกเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ครั้งเดียวหมดเลยนะครับ เราก็เริ่มสกัดได้เลยครับ เห็นไหมฮะน้ำส้มออกมาเร็วมากเลยครับ ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ เครื่องเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เขาก็จะดึงส้มเนี่ยเข้าสู่ห้องคั้นนะครับ เป็นการสกัดน้ำส้มสกัดเย็นที่ง่ายดายและรวดเร็วจริงๆนะครับสำหรับ Hurom รุ่น H200 ฮะ ผมขอลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้โห ผมเรียนเลยนะครับ รสชาติดีมากนะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้เอาเมล็ดออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ขมเลยนะครับ ส้มนี่โอ้โหอร่อยมากครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ